วิเคราะห์เจาะลึกเลือกตั้ง 2020 ที่ชาวอเมริกันหลายสิบล้านคนจะทำการลงคะแนนเสียงทางไปรษณีย์จะมีการโกงเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ดราม่าระหว่างพรรคเดโมแครตและพรรครีพับลิกันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ วันนี้ลีจะมาเล่าแบบ no censor ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทุกคนติดตามให้จบคลิปนะคะ อัปเดต stimulus check รอบ 2 ที่ล่าสุดมีคนออกมาให้ความเห็นว่าอาจจะไม่มีวันเกิดขึ้น สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านทุกเชื้อชาติ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายงานข่าวอเมริกา และอัปเดต stimulus check 2 ประจำวันที่ 25 สิงหาคมค่ะ ใครเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดปุ่มไลค์ด้านล่างให้เปลี่ยนเป็นสีฟ้านะคะ ก็เหลือเพียงอีกแค่ 70 วันเท่านั้น ก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปี 2020 นะคะ และด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ทำให้ทุกคนต้องออกจากบ้านในเฉพาะยามจำเป็นเท่านั้น การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ก็เหมือนกันนะคะ ในหลาย ๆ รัฐในอเมริกาก็ได้ออกมาเลือกที่จะให้ประชาชนชาวอเมริกันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งทางไปรษณีย์แทนที่จะเข้าไปในคูหานะคะ เพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 การลงคะแนนเสียงทางไปรษณีย์จึงเป็นที่พูดถึงอย่างมากในไม่กี่เดือนที่ผ่านมา วันนี้ลีก็อยากจะมาถามทุกคนว่า คิดว่าการเลือกตั้ง 2020 จะมีการโกงกันเกิดขึ้นหรือไม่ ช่วยกันพิมพ์เข้ามาเยอะๆนะคะ สำหรับใครที่กดติดตามช่อง LEE USA Live แล้วก็ดีใจนะคะที่ได้เจอกันอีกครั้ง ส่วนใครที่มาใหม่ และอยากติดตามข่าวสารบ้านเมืองอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นข่าวเศรษฐกิจ การเงิน ข่าวการเมืองร้อนแรง ดราม่าต่างๆในสภา ก็อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างนะคะ ช่วยกันกด subscribe ให้ถึง 8,000 subscribers เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เข้าเรื่องกันเลยวันนี้ เราก็จะมาเจาะลึกถึงเรื่องของการเลือกตั้งทางไปรษณีย์ในอเมริกา ในอเมริกาก็จะมีการโหวตทางเมลนะคะ หรือว่า absentee ballot ซึ่งก็จะมีมานานแล้ว การโหวตก็จะมี 2 แบบนะคะ แบบแรกก็คือ voting by mail ซึ่งก็คือการโหวตทางไปรษณีย์เป็นปกติ แทนที่จะเข้าไปเลือกตั้งในคูหา กับแบบที่ 2 absentee ballot หรือการโหวตทางไปรษณีย์ในกรณีพิเศษนะคะ อย่างเช่น คุณต้องเดินทางไปอยู่ต่างประเทศในช่วงระยะเวลาการเลือกตั้ง คุณติดคุกอยู่ไม่สามารถเดินทางไปเลือกตั้งที่คูหาได้ หรือว่าคุณป่วยหนักกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ เราจะมาเริ่มต้นที่ voting by mail นะคะ หรือว่าการเลือกตั้งทางไปรษณีย์ที่ทำกันเป็นปกติอยู่แล้วในทั้งหมด 5 รัฐ ได้แก่รัฐโคโลราโด ฮาวาย ออริกอน วอชิงตัน และก็ยูทาห์นะคะ ซึ่งใน 5 รัฐนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีโรคโควิด -19 โรคระบาดเข้ามา เขาก็โหวตกันทางไปรษณีย์เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แล้วก็ทำกันมาตั้งนานแล้ว ส่วนในรัฐแคลิฟอร์เนีย เนบราสกา และนอร์ทดาโกตา ใน 3 รัฐนี้สามารถทำการโหวตทางไปรษณีย์ในบาง counties นะคะที่รัฐกำหนด แต่ว่าในปีนี้เพราะว่ามีเหตุการณ์โควิดเข้ามา ทางรัฐแคลิฟอร์เนียจึงตัดสินใจส่งใบลงคะแนนเสียงเลือกตั้งไปให้ทุกคนนะคะที่ลงทะเบียนโหวต แต่สำหรับคนที่ชอบโหวตปกติทางรัฐแคลิฟอร์เนียก็จะมีคูหานะคะ เอาไว้ให้ท่านเข้าไปลงคะแนนเสียงกันได้ตามปกติ แต่อาจจะน้อยกว่าปกตินะคะ ส่วนรัฐเนบราสกาก็เช่นกัน ทางรัฐก็ได้มีการส่งใบลงคะแนนเสียงไปให้ทุกคนนะคะ ที่ลงทะเบียนทำการโหวตเพิ่มเติมจากที่เคยอนุญาตให้เฉพาะ county ที่อยู่ในชนบทโหวตทางเมลเท่านั้น เราไปดูที่รัฐที่ปกติไม่เคยมีการ voting ทางไปรษณีย์นะคะ ได้แก่รัฐนิวเจอร์ซีย์ เวอร์มอนต์ เนวาดา และก็ District of Columbia แต่เพราะว่าปีนี้มีเหตุการณ์โรคระบาดโควิด -19 เข้ามา จึงยกเว้นให้เป็นกรณีพิเศษนะคะ และทางรัฐเหล่านี้ก็ได้ส่งใบลงคะแนนเสียงไปที่บ้านของผู้ที่ลงทะเบียนเลือกตั้งไว้แล้วเช่นกัน ก็จบแล้วนะคะสำหรับ voting by mail ส่วน absentee ballot หรือว่าการโหวตทางไปรษณีย์ในกรณีพิเศษ ในปีนี้หลาย ๆ รัฐก็ได้ยกเว้นวิกฤตโรคระบาดโควิด -19 ให้เป็นกรณีพิเศษนะคะ และก็ส่งใบลงคะแนนเสียงไปที่บ้านของทุกคนที่ได้ลงทะเบียนโหวตแล้วเช่นกัน รวมไปถึง swing state หรือว่ารัฐที่ทั้งสองพรรคการเมือง ทั้งพรรค Republican และพรรค เดโมแครตกำลังมีคะแนนเสียงที่สูสีกันอยู่นะคะ ได้แก่รัฐฟลอริดา เพนซิลเวเนีย โอไฮโอ มิชิแกน แล้วก็วิสคอนซินนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีรัฐไอโอวา แมสซาชูเซตส์ แมริแลนด์ เดลาแวร์ อิลลินอยส์ คอนเนคติคัต นิวเม็กซิโก แล้วก็นิวยอร์กนะคะ ทั้งหมด 10 รัฐนี้ทุกคนที่ลงทะเบียนจะได้รับใบสมัครให้กรอกนะคะ เพื่อขอรับใบลงคะแนนเสียงทางไปรษณีย์หรือว่า absentee ballot นั่นเอง แต่ว่าในบางรัฐก็ยังยืนยันนะคะ ที่จะให้มีการโหวตเลือกตั้งแบบดั้งเดิมก็คือการให้คุณเดินทางไปที่คูหาเพื่อกาเบอร์ของคุณ และรัฐเหล่านี้ก็จะมีการยกเว้น absentee ballot ในกรณีพิเศษนะคะ อย่างเช่นคุณต้องมีอายุ 65 ปีขึ้นไปกำลังรับโทษอยู่ในเรือนจำหรือว่าพำนักอยู่ที่ต่างประเทศในช่วงวันเลือกตั้ง ซึ่งกฎเกณฑ์ก็จะแตกต่างออกไปในแต่ละรัฐนะคะ รัฐที่ตั้งกฎเกณฑ์ค่อนข้างเข้มงวดในการขอโหวตทางเมลก็ได้แก่ รัฐเท็กซัส อินเดียนา เซาท์แคโรไลนา ลุยเซียนา แล้วก็มิสซิสซิปปีนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในรัฐเซาท์แคโรไลนา แล้วก็ลุยเซียนา ที่อนุญาตให้คุณโหวตทางไปรษณีย์ได้ ถ้าคุณมีชั่วโมงทำงานที่ตรงกับชั่วโมงของการเปิดคูหาเลือกตั้ง แต่ว่าถ้าคุณอยู่รัฐเท็กซัสหรือว่านิวยอร์กและชั่วโมงการทำงานของคุณนั้นตรงกับชั่วโมงของการเลือกตั้ง คุณก็ยังจะต้องไปทำการเลือกตั้งที่คูหานะคะ ต้องไปโหวตที่คูหาอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งรายละเอียดของแต่ละรัฐนั้นก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะในการโหวตทางไปรษณีย์บางรัฐก็ส่งเมลไปถึงบ้านคุณโดยอัตโนมัติ บางรัฐคุณต้องทำการร้องขอ บางรัฐ คุณทำการร้องขอได้เฉพาะกรณีพิเศษอย่างเท่านั้นอย่างเช่น คุณติดคุกอยู่หรือว่าคุณอายุ 65 ปีขึ้นไป หรือว่าคุณกำลังป่วยอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งรายละเอียดของแต่ละรัฐนั้นก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ถ้าใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ที่ description box ด้านล่างนะคะ ส่วนเรื่องที่ว่าการเลือกตั้งทางไปรษณีย์นั้น จะมีการโกงกันเกิดขึ้นหรือไม่ เราไปดูกันที่ความคิดเห็นของฝ่ายที่คิดว่าจะมีการโกงกันเกิดขึ้นก่อนนะคะ ก็มีคนให้ความเห็นว่าใบลงคะแนนเสียงจากทางรัฐบาลบางทีก็ส่งให้มั่วนะคะ คนที่เสียชีวิตไปแล้วกลับมีสิทธิ์ได้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งซะงั้น หรือบางบ้านที่อยู่กัน2คน แต่ได้รับใบลงคะแนนเสียง4ใบจะทำยังไง แล้วก็มีเรื่องของการกรอกผิดกรอกถูกนะคะ ถ้ากรอกข้อมูลอะไรบางอย่างผิดพลาดไปนิดเดียว ทางไปรษณีย์นะคะ เขาก็จะส่งตีจดหมายกลับมา แล้วก็ให้เรากรอกใหม่ ก็จะเป็นการเสียเวลา ไหนจะเรื่องการนับคะแนนที่ช้า ถ้าเกิดการขัดข้องในการส่งไปรษณีย์ขึ้นมา จดหมายที่ไปถึงช้า คะแนนของเราอาจจะไม่ถูกนับหรือเปล่า แล้วก็มีข่าวออกมาบอกว่า เวลาเราลงคะแนนเสียงเลือกตั้งทางไปรษณีย์ จดหมายของเราสามารถมองเห็นได้จากข้างนอกนะคะว่าเราเลือกพรรคอะไร จะเห็นเป็นตัวอักษรชัดเจนที่ซองจดหมายจะเป็นตัว D แทนเดโมแครตหรือว่าตัว R แทน รีพับลิกัน ซึ่งก็เป็นไวรัลไปทั่วอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าจดหมายที่เห็นเป็นตัว R ถูกโยนทิ้งลงถังขยะเป็นกองๆ อันนี้ลีก็ไม่ยืนยันนะคะว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แล้วก็ยังมีกลโกงอีกมากมายที่กำลังเป็นที่พูดถึงในการเลือกตั้งครั้งนี้ ส่วนฝ่ายที่เชื่อว่าจะไม่มีการโกงเกิดขึ้น ก็บอกว่าการโกงนั้นเกิดขึ้นได้ยากมากๆนะคะ ยกตัวอย่างอย่างในรัฐออริกอนที่รัฐนี้มีการ voting by mail มาตั้งนานแล้ว ตามรายงานก็บอกว่าทั้งใบลงคะแนนเสียงแล้วก็ซองจดหมาย จะมีบาร์โค้ดสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนโหวตนะคะ แล้วก็จะเป็นเฉพาะบุคคล และใน county ใหญ่ๆก็จะมีเครื่องสแกนเพื่อตรวจหาว่ามีบาร์โค้ดซ้ำกันหรือไม่ เพื่อป้องกันการฉ้อโกงนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีทีม forensic ผู้เชี่ยวชาญทางด้านลายมือ ด้านลายเซ็น ตรวจดูว่าเป็นลายเซ็นปลอมแปลงหรือไม่สำหรับผู้ที่ยื่นเรื่องเข้ามาภายใน 2 อาทิตย์นะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีการยืนยันว่าการนับคะแนนเลือกตั้งทุกอย่างจะมีการบันทึกภาพนะคะ จะไม่มีพนักงานรัฐคนไหนแอบไปนับคะแนนเลือกตั้งอยู่ในมุมมืด โดดเดี่ยวอยู่คนเดียวในที่ลับตาคน นั่นก็เป็นแค่การทำงานของรัฐออริกอนนะคะ ที่ออกมาเปิดเผยกับสาธารณะ ส่วนรัฐอื่นๆ จะเป็นแบบเดียวกันเป๊ะๆ หรือว่าจะแตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิงนั้น อันนั้นก็อีกเรื่องนะคะ เราไปต่อกันที่ศึกชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้นะคะ ระหว่างพรรคเดโมแครตและพรรครีพับลิกันหลังจากที่พรรคเดโมแครตได้มีการประชุมใหญ่เสร็จสิ้นไปแล้วในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ และในเมื่อคืนก็เป็นคืนแรกที่มีการประชุมใหญ่เกิดขึ้นของพรรครีพับลิกันซึ่งการประชุมใหญ่ของทั้งสองพรรคนี้หลักๆเลยก็จะเป็นการออกมาพูดเรื่องที่ดีของตัวเอง แล้วก็เรื่องชั่วร้ายของอีกฝ่ายนะคะ ส่วน การประชุมฝั่งเดโมแครตที่จบลงไป ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการกล่าวโจมตีการทำงานของรัฐบาลทรัมป์ที่ผิดพลาดในเรื่องของการรับมือกับโควิดทำให้ประชาชนชาวอเมริกันหลายล้านคนต้องติดเชื้อ แล้วก็ประชาชนหลักแสนคนต้องเสียชีวิตนะคะ และถ้าโจไบเดนได้เป็นประธานาธิบดี อนาคตอเมริกาจะสดใส และปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลายนะคะ ส่วนการประชุมพรรคใหญ่ของพรรครีพับลิกันที่เกิดขึ้นในเมื่อคืน ก็เป็นในทิศทางที่ชื่นชมการทำงานของรัฐบาลทรัมป์นะคะ ที่ทำให้เศรษฐกิจอเมริกานั้นก้าวหน้าไปมากอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน America First และก็โจมตีไปที่โจไบเดนว่ามีโอกาสทางการเมืองมามากกว่า 40 ปีแล้ว แต่ก็ไม่เคยมีผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน และก็ให้เขาอยู่ในห้องใต้ดินต่อไปนะคะ หลังจากที่การประชุมพรรคใหญ่ของ Republican ได้สิ้นสุดลงในเมื่อคืน แนนซี่ เพโลซีก็มีเลือดความรักชาติพุ่งขึ้นมานะคะ และก็ออกมาบอกว่าเราชาวอเมริกันได้ทำการปฏิญาณสาบานตนว่าจะปกป้องรัฐธรรมนูญของอเมริกา ไม่ว่าจากภัยร้ายทั้งจากต่างประเทศและในประเทศ แล้วก็ได้เรียกทรัมป์แล้วก็พรรครีพับลิกันว่าเป็นศัตรูของสหรัฐอเมริกานะคะ หลังจากนั้นทรัมป์ก็ได้ออกมาบอกว่าโจไบเดนและแฮร์ริสจะเปลี่ยนอเมริกาให้เป็น Socialist Utopia หรือว่าระบบสังคมนิยมแบบเต็มรูปแบบ ทรัมป์ก็ยังกล่าวต่ออีกว่า ทางเดียวที่เดโมแครตจะชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็คือ ด้วยการโกงการเลือกตั้งเท่านั้น และก็ยังบอกนะคะว่าจะจัดเจ้าหน้าที่ตรวจการอย่างเช่นตำรวจไปคุ้มกันที่คูหาเลือกตั้งเพื่อเพิ่มความปลอดภัย ทางด้านแนนซี่เพโลซีได้ยินดังนั้นก็ได้ออกมาบอกว่าพรรครีพับลิกันกำลังทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ประชาชนออกมาโหวตด้วยการเอาตำรวจมาตั้งไว้ที่คูหาเพื่อที่จะขู่ประชาชนให้เสียขวัญนะคะ ลีก็อยากจะถามทุกคนตรงนี้เพิ่มเติมว่า ถ้ามีตำรวจยืนอยู่ที่คูหาเลือกตั้ง คุณจะกลัวหรือไม่ ซึ่งบางคนอาจจะกลัว บางคนอาจจะไม่กลัวนะคะ แต่อย่างแบบเราคนไทยใช่ไหมคะ ตอนเด็กๆ ก็จะมีผู้ใหญ่เขาก็จะชอบขู่นะคะว่า ต้องกินข้าวให้หมด ถ้ากินข้าวไม่หมด เดี๋ยวตำรวจจะมาจับ หรือว่าถ้าไม่เชื่อฟังคำสั่งสอน เดี๋ยวตำรวจจะบุกบ้าน ก็เลยกลายเป็นการปลูกฝังให้หลาย ๆ คนคนไทยนะคะ โตมาแบบกลัวตำรวจโดยไม่มีเหตุผล ลีก็อยากรู้ว่าในอเมริกาตอนนี้ ถ้ามีตำรวจยืนอยู่ที่คูหาเลือกตั้ง แล้วคุณกำลังจะไปเลือกตั้ง คุณเห็นตำรวจ คุณจะกลัวหรือไม่คะ ช่วยกันพิมพ์เข้ามาเยอะๆนะคะ มาถึงอัปเดต stimulus check รอบ 2 วันนี้ทาง Forbes Magazine นะคะ ก็ได้ออกมาให้ความเห็นว่า stimulus check 2 อาจจะไม่มีวันเกิดขึ้นก็เป็นได้ ลีก็ได้ไปอ่านบทความนี้มานะคะ สรุปก็คือตอนนี้มีเหตุผลหลาย ๆ เหตุผลมากมายที่สามารถทำให้ออก stimulus check 2 ออกมาได้ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่ไม่ดี ผู้คนตกงาน ผู้คนไร้บ้าน ธุรกิจล้มละลายนะคะ แต่ก็ยังไม่มีการสรุปของเช็ครอบ 2 จากทางสภาสหรัฐ มาถึงตอนนี้ก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่าจะไม่มีการแจกจ่าย stimulus check 2 ออกมาในเดือนสิงหาคม ส่วนที่ว่าคาดว่าจะเกิดขึ้นก็คือ หลังจากนักการเมืองทุกคนกลับมาทำงานอย่างปกติในวันที่ 8 กันยายน ก็น่าจะมีการหารือแล้วก็สรุปกันต่อไปนะคะ แต่ว่าถ้าหากนักการเมืองกลับมาทำงานแล้ว และยังไม่สามารถตกลงกันได้ไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคม เราก็ต้องไปรอลุ้น stimulus check 2 ในปีหน้านะคะ หรือว่าปี 2021 วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืมช่วยกันพิมพ์คอมเมนต์เข้ามา แล้วก็กดไลค์เข้ามาเยอะๆนะคะ แต่ว่าการพิมพ์คอมเมนต์ในวันนี้ลีก็อยากจะขอเตือนว่าอย่าพิมพ์คอมเมนต์ที่ใช้คำหยาบคายแล้วก็รุนแรงนะคะ เพราะว่าพูดเรื่องการเมืองก็ทุกคนสามารถวิจารณ์แต่ละฝ่ายได้ แต่ก็ต้องมีเหตุผลแล้วก็ยืนอยู่บนหลักของความเป็นจริง และสุภาพเรียบร้อยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะติดตามข่าวสารบ้านเมืองอเมริกา ที่มีประโยชน์รวบรัดประหยัดเวลาแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดอัปเดตสำคัญๆช่วยกันกด subscribe ให้ถึง 8,000 subscribers เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย